เปิดแฟลชนะจะได้ อมเหลือง นะ พระปริศนาครับตรงนี้ ใครมีความรู้ก็ช่วยชี้แนะได้นะหรือว่าหลวงปู่นาคไม่รู้ ตรงคล้ายๆแบบแปลกๆแต่วงแขนดีนะ วงแขนเหมือนพระของหลวงปู่โตเลย วงแขนดีอ่ะเหมือนหลวงปู่โตดู วงแขนเห็นไหม คล้ายๆช่างคนเดียวกันน่ะ วงแขนดีอ่ะ ที่ผมเอามาเพราะว่าวงแขนดี เห็นไหมเห็นไหม ดูดิ วงแขนดีอ่ะ เห็นไหม ผมชอบดูตรงวงแขนนะ ไม่ชัด องสิ วงแขนดีเห็นไหมเหมือนช่างคนเดียวกัน เห็นไหม วงแขนนี่ได้เลยดูเข่าดิ นะแต่ละองค์ผมเอามาวงแขนคล้ายเลย ผมจะจำแบบเวลาผมเจอผมก็จำเราจำวงแขนได้อะช่างคนเนี้ย ไม่รู้ใครแกะนะ เนี่ยดูดิ วงแขนไปทิศทางเดียวกันเลยแต่ผมยังไม่รู้นะอะไร คือพิมพ์แปลกไง โอเคนะ ขอบคุณทุกๆท่าน ไม่อยากให้ยาว ที่ผมเนี่ย ที่รับชมขอบคุณครับ พิมพ์แปลกตรงนี้